พนฺธนาคารวตฺถุ อันว่าเรื่องแห่งเรือนเป็นที่จองจำมายาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สัทธาอนุพระศาสดาวิหรันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเน ในพระวิหารชวเชตวันอารพะทรงปารภ พันธนาคารังซึ่งเรือนเป็นที่จองจำกเทสิตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่าณตังทละหังอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่า กาเลในการเอกสมิงหนึ่ง ราชปุริสา อันว่าราชบุรุษทั้งหลายอานิตวานำมาแล้วโจเรซึ่งโจรทั้งหลาย สันทิเฉทกะปันทคาตกะมนุสคาตเก ผู้ตัดซึ่งที่ต่อและผู้ฆ่าในทางเปลี่ยวและผู้ฆ่าซึ่งมนุษย์พหูผู้มากทัสเสสุงแสดงแล้วโกศลรัญญู แก่พระราชาพระนามโกศล ราชาอันว่าพระราชาราชปุริเส ทรงยังราชบุรุษทั้งหลายพันธาเปสิ ให้จองจำแล้วเตโจเรซึ่งโจรทั้งหลายเหล่านั้น อันทุพันธนะรัชชุพันธนะสังคลิกะพันธเนหิ ด้วยเครื่องจองจำคือคือและเครื่องจองจำคือเชือกและเครื่องจองจำคือตรวนทั้งหลาย ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายชานปทา ผู้อยู่ในชนบทติงสมัตตาปิโข แม้ผู้มีสามสิบรูปเป็นประมาณแล สัทธารังทัตถุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเฝ้าซึ่งพระศาสดาหุตวาเป็น อาคันตวามาแล้วทิสวาเฝ้าแล้ววันทิตวาถวายบังคมแล้วจรันตาเที่ยวไปอยู่ปินดายะเพื่อก้อนข้าวสาวัตถิยังในกรุงสาวัตถี ปุณทิวสีในวันรุ่งขึ้น คันตวาไปแล้วพันธนาคารังสู่เรือนเป็นที่จองจำทิสวาเห็นแล้วโจเรซึ่งโจรทั้งหลายเตเหล่านั้น ปินดาปาตัปปติกันตา ผู้ก้าวกลับแล้วจากบิณฑบาตอุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วตถาคตังซึ่งพระตถาคตสายันหะสมยีในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวันปุจชิงสุทูลถามแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอัชชะในวันนี้ โจราอันว่าโจรทั้งหลายพหูผู้มากพันธนาคาเร ในเรือนเป็นที่จองจำอันทุพันธนาทีหิพันธเนหิพัทธา ผู้อันราชบุรุษทั้งหลายจองจำแล้วด้วยเครื่องจองจำทั้งหลายมีเครื่องจองจำคือคือเป็นต้น อนุภวันตาผู้เสวยอยู่มหาทุกขังซึ่งความทุกข์ใหญ่อัมเหหิอันข้าพระองค์ทั้งหลายปินดายะจรันเตหิผู้เที่ยวไปอยู่เพื่อก้อนข้าวทิฏฐาเห็นแล้ว เตโจราอันว่าโจรทั้งหลายเหล่านั้นนสโกนติย่อมไม่อาจ ตานิพันธนานิชินทิตวาปลายิตุง เพื่ออันตัดซึ่งเครื่องจองจำทั้งหลายเหล่านั้นแล้วจึงหนีไป พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพันธนังนามะ ชื่ออันว่าเครื่องจองจำอันยังอื่นเตหิพันธเนหิทิตรัง อันมั่นคงกว่ากว่าเครื่องจองจำทั้งหลายเหล่านั้นอัตถินุขูมีอยู่หรือโนแลอิติดังนี้ สัทธาอนุพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเอตานิพันธนานิ อันว่าเครื่องจองจำทั้งหลายเหล่านั้น กิงพันธนานินามะ ชื่อว่าเป็นเครื่องจองจำอะไรโหนติย่อมเป็น ปณส่วนว่า กิเลสพันธนัง อันว่าเครื่องจองจำคือกิเลส ธนธัญญปุตตธาราเทสุสวิญญาณกาวิญญาณกะทเนสุตัณหาสังขาตัง อันอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าตัณหา ในสวิญญาณกทรัพย์และอวิญญาณกทรัพย์ทั้งหลาย มีทรัพย์และข้าวเปลือกและบุตรและทาระเป็นต้นเอตังนั่นอย่างใด เอตังกิเลสพันธนัง อันว่าเครื่องจองจำคือกิเลสนั่นเทระตรังเป็นของมั่นคงกว่า เอเตหิพันธเนหิ กว่าเครื่องจองจำทั้งหลายเหล่านั้นสตะคุเนนะด้วยอันคูณด้วยร้อย สหัสคุเนนะด้วยอันคูณด้วยพันสตะสหัสคุเนนะด้วยอันคูณด้วยแสนโหติย่อมเป็นปณะแต่ว่า โปราณกะปันติตาอันว่าบัณฑิตผู้มีในการก่อนทั้งหลายชินทิตวาตัดแล้วพันธนังซึ่งเครื่องจองจำ ทุตชินที่ยังอันอันบุคคลตัดได้โดยยากเอตังนั่นเอวังมหันตังปิแม้อันใหญ่อย่างนี้ปวิสิตวาเข้าไปแล้วหิมวันตังสู่ป่าหิมพานต์ปพชิงสุบวชแล้วอิติดังนี้ อาหริทรงนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้วว่า อตีเตในการอันเป็นไปล่วงแล้ว พระมทัตเตครั้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัตกาเรนเตทรงยังบุคคลให้กระทำอยู่รัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชา พาราณสียังในกรุงพาราณสีโพธิสัตโตอันว่าพระโพธิสัตว์นิพพติบังเกิดแล้วทุกขตะคหปติกุเล ในตระกูลของครหบดีผู้ถึงแล้วซึ่งยากเอกสมิงตระกูลหนึ่ง ตัสสะโพธิสัตตัสสะเมื่อพระโพธิสัตว์นั้นวยปัตตัสสะผู้ถึงแล้วซึ่งวัยสันตัสสะมีอยู่ ปิตาอันว่าบิดาอากาสิได้กระทำแล้วกาลังซึ่งกาละ โสโพธิสัตโตอันว่าพระโพธิสัตว์นั้นกตวากระทำแล้วพติงซึ่งการรับจ้างโปเสสิเลี้ยงดูแล้วมาตรังซึ่งมารดา อาถาครั้งนั้น มาตาอันว่ามารดากตวากระทำแล้วกุลธิตรัง ซึ่งนางกุลธิดาเอกังคนหนึ่งเคเหในเรือนอสะโพธิสัตตสะเพื่อพระโพธิสัตว์นั้นอนิจฉมานสะเอวะผู้ไม่ปรารถนาอยู่นั่นเทียวอากาสิได้กระทำแล้วกาลังซึ่งกาละอปรภาเคในการอันเป็นส่วนอื่นอีก คับโพอันว่าสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ปฏิทหิตั้งอยู่เฉพาะแล้วกุชยังในท้องภริยายปิแม้ของภรรยาอสะโพธิสัตตสะของพระโพธิสัตว์นั้น โสโพธิสัตโตอันว่าพระโพธิสัตว์นั้น คัพภสะปฏิทิตภาวังอชานันโตวะ ไม่รู้อยู่ซึ่งความที่แห่งสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์เป็นผู้ตั้งอยู่เฉพาะแล้วเทียว อาหะกล่าวแล้วว่า ภัทเทดูก่อนนางผู้เจริญ ตวังอันว่าเธอกัตวากระทำแล้วพติงซึ่งการรับจ้างชีวะจงเป็นอยู่ อหังอันว่าเราปพชิตสามิจักบวชอิติดังนี้ ภริยาอันว่าภรรยาอาหะกล่าวแล้วว่า สามิข้าแต่นายคับโพอันว่าสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์เมของดิฉันปฏิทิโตตั้งอยู่เฉพาะแล้วนโนมิใช่หรือมยิครั้นเมื่อดิฉันวิชาตายะคลอดแล้วตวังอันว่าท่านทิศวาเห็นแล้วทารกังซึ่งทารกปพชิสสิจักบวชอิติดังนี้ โสโพธิสัตโตอันว่าพระโพธิสัตว์นั้นสัมปติชิตวารับพร้อมเฉพาะแล้วว่า สาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ อาปุชิอำลาแล้วว่า ภัทเทดูก่อนนางผู้เจริญตวังอันว่าเธอโสทินาวิชาตา เป็นผู้คลอดแล้วโดยความสวัสดีอสิย่อมเป็น อิธานิในการนี้ อหังอันว่าเราปพชิสามิจักบวชอิติดังนี้ ตัสสาภริยายะวิชาตกาลี ในการแห่งภรรยานั้นคลอดแล้ว อาถะครั้งนั้น สาภริยาอันว่าภรรยานั้นวัตวากล่าวแล้วว่า ตวังอันว่าท่านปุตตกสะเตตาวะธนปานาโตอปะคมนกาลังอาคเมหิ ขอจงยังการเป็นที่ไปปราศจากการดื่มซึ่งนมแห่งลูกน้อยของท่านให้มาก่อนอิติดังนี้ นางโพธิสัตตังกะพระโพธิสัตว์นั้น คันหิถือเอาแล้วคับพังซึ่งคันปุณะอีก โสโพธิสัตโตอันว่าพระโพธิสัตว์นั้น จินเตสิคิดแลว่า มะยาอันเรานสกาไม่อาจอิมังภริยังสัมปติชาเปตวาคันตุง เพื่ออันยังภรรยานี้ให้รับพร้อมเฉพาะแล้วจึงไป อหังอันว่าเราอิมิสาภริยายะอนาจิกขิตวาวะ ไม่บอกแล้วแก่ภรรยานี้เทียวปลายิตวาหนีไปแล้วปพชิสามิจักบวชอิติดังนี้ โสโพธิสัตโตอันว่าพระโพธิสัตว์นั้นอนาจิกขิตวาวะไม่บอกแล้วเทียวตัสสาภริยายะแก่ภรรยานั้น อุทธายะลุกขึ้นแล้วปลายิหนีไปแล้วรัตติภาคีในการอันเป็นส่วนแห่งราตรี อาถาครั้งนั้น นัคระคุติกาปุริสา อันว่าบุรุษทั้งหลายผู้คุ้มครองซึ่งพระนครอคเหสุงได้จับแล้ว นางโพธิสัตตังซึ่งพระโพธิสัตว์นั้น โสโพธิสัตโตอันว่าพระโพธิสัตว์นั้นวัตวากล่าวแล้วว่า สามิข้าแต่นายอหังอันว่าข้าพระเจ้ามาตุโปสโกนามะ ชื่อว่าเป็นผู้เลี้ยงซึ่งมารดาอัมหิยอมเป็น ตุ้มเหอันว่าท่านทั้งหลายวิสัชเชทะ ขอจงปล่อยมังซึ่งข้าพระเจ้าอิติดังนี้เตปุริเส ยังบุรุษทั้งหลายเหล่านั้นวิสัชเชตวาให้ปล่อยแล้วอัตตานังซึ่งตนวสิตวาอยู่แล้วทาเนในที่เอกสมิงแห่งหนึ่งปวิสิตวาเข้าไปแล้วหิมวันตังสูปาหิมพาน ปพชิตวาบวชแล้วอิสิปพชังบวชเป็นฤาษีอภิญญาจะยังอภิญญาทั้งหลายด้วยสมาปัตติโยจะยังสมาบัติทั้งหลายด้วยนิพพัตเตตวาให้บังเกิดแล้วกีลันโตเล่นอยู่ชานะกีลายะด้วยการเล่นด้วยฌานวิหาสิอยู่แล้ว โสโพธิสัตโตอันว่าพระโพธิสัตว์นั้นตัทธธาเนวสันโตเอวะ อยู่อยู่ในที่นั้นนั่นเทียวอุทาเนสิเปล่งแล้วอุทานังซึ่งอุทานว่า ปุตตะธาระพันธนัง อันว่าเครื่องจองจำคือบุตรและธาระ กิเลสพันธนัง อันว่าเครื่องจองจำคือกิเลส ทุตฉินที่ยังอันอันบุคคลตัดได้โดยยากเอวรูปังปินามะ ชื่อแม้อันมีอย่างนี้เป็นรูปเมอันเราฉินนังตัดแล้วอิติดังนี้อิติดังนี้ สัทธาอนุพระศาสดาอาหริตวาครั้นส่งนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้วอิมังนี้ ปกาเสนโตเมื่อทรงประกาศอุทานังซึ่งอุทานเตนะโพธิสัตเตนะอุทานิตังอันอันพระโพธิสัตว์นั้นเปล่งแล้วอภาสิได้ส่งภาสิทธิ์แล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ว่า ยังพันธนังอันว่าเครื่องจองจำใด อะยะสังจะเป็นของเกิดแต่เหล็กด้วย ทารุชะปัพพชังเป็นของเกิดแต่ไม้และเกิดแต่หญ้ามุงกระต่ายด้วยโหติย่อมเป็น ทีราอันว่านักปราชญ์ทั้งหลายณอาหุไม่กล่าวแล้วพันธนังซึ่งเครื่องจองจำต่างนั้นทละหังว่าเป็นของมั่นคง เยชนามณิกันดเลสุสารัตตารตาโหนติเตสังชะนานังโยราโคจะ อันว่าชนทั้งหลายเหล่าใดเป็นผู้กำหนัดนักแล้วกำหนัดแล้วในแก้วมณีและตุ้มหูทั้งหลายย่อมเป็น อันว่าความกำหนัดใดแห่งชนทั้งหลายเหล่านั้นด้วย ยาปุตเตสุทาเรสุอเปกขาจะ อันว่าความเยื่อใยใดในบุตรทั้งหลายในทาระทั้งหลายด้วย ทีราอันว่านักปราชญ์ทั้งหลายอาหุกล่าวแล้วเอตังราคาเปกขัง ซึ่งความกำหนัดและความเยื่อใยนั่น พันธนังว่าเป็นเครื่องจองจำทะละหังอันมั่นคง โอหารินังอันเหนียวลง สิทิละทุปปมนจัง อันทั้งหย่อนทั้งอันบุคคลเปลื้องได้โดยยาก ทีราอันว่านักปราชญ์ทั้งหลายเชตวานะตัดแล้วเอตังปิพันธนัง ซึ่งเครื่องจองจำแม้นั่นอนาเปขิโนเป็นผู้มีความเยื่อใยหาไม่ได้หุตวาเป็นปหายะละแล้วกามสุขขังซึ่งความสุขในกามปริพชันติย่อมเว้นรอบอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตวาปันดิตะปุริสา อันว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลายพุทธาทโยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นณวทันติย่อมไม่เรียกพันธนังซึ่งเครื่องจองจำอายสังขะลิกะสังขาตัง อันอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าตรวนอันเป็นวิการแห่งเหล็ก นิพพัตตังอันบังเกิดแล้วอายสาจากเหล็กอายสังชื่อว่าอันเกิดแต่เหล็ก อันทุพันธนสังขาตัง อันอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าเครื่องจองจำคือคือ ทารุชังชื่อว่าอันเกิดแต่ไม้ รัชชุพันธนัง ซึ่งเครื่องจองจำคือเชือก ปัปพชะติเนหิวาอัญเยหิวากาทีหิวัตถุหิวารัชชุงกตวากตัง อันอันบุคคลกระทำแล้วด้วยหญ้ามุงกระต่ายทั้งหลายหรือหรือว่า ด้วยวัตถุทั้งหลายมีปอเป็นต้นเหล่าอื่น กระทำให้เป็นเชือกทิรังว่าเป็นของมั่นคงอิติดังนี้ อสิอาทีหิอาวุเทหิชินทิตุงสกุณยภาเวนะ เพราะความที่แห่งเครื่องจองจำนั้นเป็นของอันบุคคลพึงอาจเพื่ออันตัดด้วยอาวุธทั้งหลายมีดาบเป็นต้นอิติดังนี้ ตัถะปเทสุทีราอิติปทัสสะ ในบททั้งหลายเหล่านั้นนะแห่งบทว่าทีราดังนี้เป็นต้น อัตโถอันว่าอัตวา สารตาเป็นผู้กำหนัดนักแล้วหุตวาเป็น รัตตากำหนัดแล้วอิติดังนี้ปัทสะแห่งบทว่าสารตะรัตตาอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอธิบายว่า พหละราครัตตาเป็นผู้กำหนัดแล้วด้วยราคะจัดอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตวามณีสุจะในแก้วมณีทั้งหลายด้วยกุณดเลสุจะในตุ้มหูทั้งหลายด้วยวาอีกอย่างหนึ่ง กุณดเลสุในตุ้มหูทั้งหลายมณิจิตเตสุอันวิจิตด้วยแก้วมณีอิติดังนี้ปัทสะแห่งบทว่า มณิกุณดเลสุอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตวา เยชนามณิกุณดเลสุสารตรัตตาโหนติเตสังเอวะชนานังโยราโคจะ อันว่าชนทั้งหลายเหล่าใดเป็นผู้กำหนัดนักแล้วกำหนัดแล้วในแก้วมณีและตุ้มหูทั้งหลายย่อมเป็น อันว่าความกำหนัดใดแห่งชนทั้งหลายเหล่านั้นนั่นเถี่ยวด้วย ยาปุตตะทาเรสุอเปกขาตัณหาจะ อันว่าความเยื่อใยคือว่าอันว่าความทะยานอยากใดในบุตรและทาระทั้งหลายด้วย ปันติตะปุริสาอันว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลายว่าทันติย่อมกล่าวเอตังราคาเปกขังซึ่งความกำหนัดและความเยื่อใยนั่นกิเลสมยังพันธนังอันเป็นเครื่องจองจำอันสำเร็จแล้วแต่กิเลสว่า ทละหังเป็นของมั่นคงอิติดังนี้อิติดังนี้ปะทะทวยสะ แห่งหมวดสองแห่งบทว่าเอตังทละหังอิติดังนี้เป็นต้น อัตโถอันว่าอัตวา โอหารินังชื่อว่าอันเหนี่ยวลงวิคเหนะเพราะวิเคราะห์ว่า พันธนังอันว่าเครื่องจองจำอวหารติย่อมเหนี่ยวลงอวหารติคือว่าเหตุถาหรติ หรติย่อมนำไปเหตุถาในภายใต้ อากัตทิตวาจตูสุอปาเยสุปาตนโต เพราะอันคร่ามาแล้วจึงให้ตกไปในอบายทั้งหลายสี่อิติดังนี้อิติดังนี้ ปัทสะแห่งบทว่าโอหารินังอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตวาสิทิลังชื่อว่าหย่อนวิคเหนะเพราะวิเคราะห์ว่า พันธนังอันว่าเครื่องจองจำณชินทติย่อมไม่ตัด ชวิจัมมะมังสานิซึ่งผิวและหนังและเนื้อทั้งหลาย ชวิจัมมะมังสานิณชินทติคือว่าณนีหรติณนีหรติย่อมไม่นำออกโลหิตังซึ่งเลือด พันธนัฏฐาเนในที่เป็นที่ผูก โลหิตังนะนิหรติคือว่า พันธนภาวังปิอชานาเปตวาทลปทะชลปทาทีสุกัมมานิกาตุงเทติอชานาเปตวา ไม่ยังบุคคลให้รู้แล้วพันธนภาวังปิแม้ซึ่งความเป็นคืออันผูกเทติย่อมให้กาตุงเพื่ออันกระทำกัมมานิซึ่งการงานทั้งหลายทลปทะชลปทาทีสุปเทสุ ในทางทั้งหลายมีทางบนบกและทางในน้ำเป็นต้นอิติดังนี้อิติดังนี้ ปทัสสะแห่งบทว่าสิทิลังอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตวาทุปปมนจังชื่อว่าอันอันบุคคลเปลื้องได้โดยยากวิคเหนะเพราะวิเคราะห์ว่า หิโก กิเลสพันธนังอันว่าเครื่องจองจำคือกิเลสอุปปันนังอันเกิดขึ้นแล้วเอกวารังปิแม้สิ้นวาระหนึ่งโลภวเสนะ ด้วยอำนาจแห่งความโลภทุมโมจิยังเป็นกิเลสชาติอันบุคคลเปลื้องได้โดยยากโหติย่อมเป็น พันธนัฏฐานโตทุมโมจิโยสมาโนกัจฉโปวิยะ ราวกะอันว่าเต่าเป็นสัตว์อันบุคคลเปลื้องได้โดยยากจากที่เป็นที่ผูกมีอยู่อิติดังนี้อิติดังนี้ ปะทัสสะแห่งบทว่า ทุปปมุญจังอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตวา ทีราอันว่านักปราชญ์ทั้งหลายชินทิตวาตัดแล้วกิเลสพันธนังซึ่งเครื่องจองจำคือกิเลสเอตังนั่นเอวังทละหังปิแม้อันมั่นคงอย่างนี้ ญาณคเขนะด้วยพระขันคือญาณอนาเปคิโนเป็นผู้มีความเยื่อใยหามิได้หตวาเป็นปหายะละแล้วกามสุขขังซึ่งความสุขในกามปริพชันติย่อมเว้นรอบปริพชันติคือว่าปกมันติ ปกมันติย่อมหลีกไป ปกมันติคือว่าปพชันติปพชันติย่อมบวชอิติดังนี้ปะทะทวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าเอตังปิเชตวานะอิติดังนี้เป็นต้น เทศนาวสาเนในการอันเป็นที่สุดลงแห่งเทศนา พหูชนาอันว่าชนทั้งหลายผู้มากปาปุนิงสุบรรลุแล้วโสตาปฏิผลาทีนี้อริยผลานี้ ซึ่งอริยผลทั้งหลายมีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แล พันธนาคารวัตถุอันว่าเรื่องแห่งเรือนเป็นที่จองจำนิธิตังจบแล้ว